สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิชาแนลนะคะ นี่ค่ะ บ้านที่เราทำเมื่อวานเสร็จแล้ว หน้าตามันก็ออกมาแบบนี้ น่าอยู่นะ เนี่ย กระท่อมปลายนา มาดูด้านใน นี่ น่าอยู่ หน้าหนาวอยู่แบบนี้ก็อุ่นดี หน้าร้อนมันก็ไม่น่าอยู่ นี่ เห็ดเฮือนแบบนี้ก็ดีอยู่ได้เนาะเฒ่า อยู่สองคนพอดี เงินดังส่ำนี่ นี่ ส่วนบ้าน กับคอกหมู ใกล้กันแค่นี้ ส่วนถังน้ำที่เราประกอบเมื่อวาน นี่ วันนี้เห็นแดดแต่เช้านะ เห็นแดด สายป่านนี้ยังหนาวอยู่ กล้วยเฮาปลูกก็งามแท้เนาะ ใส่มารอบหน้านี่สุกเบิดกล้วย มันก็ยังสุกโพ นี่ กล้วยของเรา ต้นหวายต้นทุเรียนของเราปลูก อันนี้ก็ต้นทุเรียน ปลูกเอง นี่ก็ต้นมะขาม หวานอมเปรี้ยว อร่อย ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ